หึ ตัวต่อทางไหนล่ะ เอาบิดมาแต่ใส่ละเนี่ย อ๋อ รีวิวสวน สวนว่างได้ดีอะเขาว่าสวน สาวไก่บ้านบ่ สวนอภิเษกดีกว่าเนาะ เออรีวิวสวนอภิเชษนะคะ <laughs> รีวิวสวนอภิเชษ สวนอภิเชษ อันนี้ต้นหมากละมุดเด้อ ละมุด มาเล แต่ปลูกที่อุดร บักพร้าวบักพร้าวน้ำหอม บักพร้าวน้ำหอม ต้นมินิมินิ เออเวลานี่คือช่วงเวลา ห้าโมงไปฮะ ห้าโมงแรงบ่ นี่มะม่วง เขียวเวยน้ำดอกไม้ ไกลลูกหูลูกตา อันนี้ฝนตก พอจื้นจื้น ม่วงเด้อบักม่วงโอ้ยปลูกบักม่วงถึกยามฝนเปียกเปียกเปียก โอ้อันนี้ต้นบักขามป้อมพะนะ ต้นบักขามป้อม เหลือแต่อันเหลือใหม่ใบหน่อยๆแมงกินูนสเตอร์แล้ว แมงกินูนมายามแล้ว ไร่อภิเชษไร่อภิเชษเบิ่งเด้อ เราบอกว่ามันเป็นไร่ของเรา แต่ว่านี่มื้อนี้เจ้าของสวนบ่มานะคะ เจ้าของสวนค่าเล่นเกมบ่มา เจ้าของสวนบ่มาเจ้าของสวนบ่มาเจ้าของสวนค่าเล่นเกม เบิ่งอันนี้ม้างออกหมดแล้ว แล้วจะถ่ายหน้า สวน เดี๋ยวจะถ่าย อันนี้คือพนักงานของอภิเชษ <laughs> เออว่าทราบว่าคุณอภิเชษจ้างราคาเท่าไหร่คะนี่ นี่คือคนงานคุณอภิเชษเด้นี่เบิ่งดูท่าทางขุดหลุมทำมัดทำแม่งขนาด ขนาดแล้วอุ้มท้องแล้วก็ต้องทำงานนี่นี่บ่พ้น สวนอภิเชษฐ์ เพิ่นว่า ฮะ เออเพิ่นว่ามีสวนจักริดบัดนี้สวนอภิเชษฐ์นะคะ อันนี้บักตองงามงามบักตองงามแล้ว บักตองเดี๋ยว ถ้าผู้ใดอยากมาเยี่ยมชมจะ เออ ให้เบิ้งหน้าประตูหัว หน้าประตูทางเขา จะมีดอก ลีลาวดี อย่างสวยงามเด้อพี่น้องเอ้ย บ่ะ ยามมื้อแลง อันนี้ยามมื้อแลงนะคะ ยามมื้อแลง ลีลาวดี รีวิวดอก ลีลาวดีงามหลาย นี่นะประตูหัวเด้อ ลีลาวดี ตอนนี้กำลังเริ่มต้นการปลูก หน้าฝนหน้าฤดูฝนสวยงาม นี่กอไผ่เงินล้าน เบิ่งดูพุดอ่ะ กำลังงาม